เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจ Facebook We Love เอช อาร์ เอช Print ทีปังกรรัศมีโชติ โพสต์ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เป็นการส่วนพระองค์ที่จะเสด็จทรงงาน โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ ในพื้นที่อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่